พร้อมกินแล้วค่ะ ดูค่ะ ย่างเสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกย่างค่ะ ปลาหมึกแห้งแล้วปลาหมึกกล้วยหอมๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ สุดยอดค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ดูละครกงกรรมเสร็จแล้วเราก็มากินนะคะ นี่แหละ เยอะแยะมากมาย มาค่ะ มากินกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาพ้อกัน <laughs> ได้เวลากิน เบิ่งละครกงกรรมเสร็จกะ มากินจ้ะ ตอนนี้ห้าทุ่มเนาะค่ะห้าทุ่มสิบนาทีได้ละตอนนี้ The time now eleven ten p m ค่ะ Come and enjoy my dinner. Cricket ปลาหมึกย่างค่ะ ปีกไก่ย่าง จูนมักปีกไก่ท่อนกลางๆค่ะ นี่ แกงขี้เหล็กใส่บักหอย Come enjoy ค่ะ มาเร็วๆข้าวเหนียว sticky rice ค่ะ มาเลยจ้ะมากินข้าวมื้อนี้อยากกินแบบนี้เนาะ Wild snail rice field from rice field อืมจูนลืมเอาไม้จิ้มฟันจ้ะ ตายแล้ว วางมานี่ก่อน เปิด เปิด เปิดบ้านไว้ อืม แจ่วบักพริกค่ะ ของอีแม่ อันนี้พวงน้ำหมูของแม่จูนจ้ะ แม่จูนเล่าย่างให้ อันนี้จูนย่างเอง ไก่กับปลาหมึก อันนี้ก็เฮ็ดเองค่ะ แต่ว่าแม่เป็นคนต้ม เป็นคนต้มมันผักขี้เหล็กให้ จูนก็แช่แข็ง <laughs> คั่วกินกับข้าว เมืองละครสิเหลือใจ ไห้นำเขา คนเป็นแม่เนาะ คือใจสิขาดนี่เนาะ เฮาเบิ่งเฮาก็สิใจขาดนำ แจ่วอีแม่จ้ะ แจ่วมะเขือ ชิลลี่เพส ระหว่างเมืองละครก็หยิบกินไปนำจ้ะ อยากกินปีกไก่กับข้าวเหนียวคือสิแซ่บ หมักเองย่างเอง อืม ที่มันมันนี่มันเทิงหนังเลยจ้ะ แล้วก็มันอันจุนเอาใส่อันน้ำมันงาตอนจุนหมักจ้ะ เอาใส่นี้มาคอยเนี่ยไว้แต่กินบ่อยากเคิกไปเอาอันนี้จ้ะบ่อยากเคิกไปเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มบักหอย ระหว่างมาหมักละครกินปลากับข้าวเหนียวไปนำ <laughs> ย่างใหม่ๆมันสิหอมเนาะค่ะเนาะพริกโดด อืม อาจจะได้ยินเสียงนะจ๊ะ ห้องจูนอยู่หน้าลิฟต์ อืม คือสิบ่ บ่แม่นนางงามสิได้เคิกบ่จ้ะ ออกขมจักหน่อย เพราะว่าแม่จูนต้มแบบขม หอมใบผักชีลาว จูนใส่หลายเลยจ้ะใบผักชีลาว ออกไปส่งของออกไป อันนี้นะจ๊ะ ข้างนอก แม่บ้านข้างล่าง <laughs> พวกพี่เพิ่นแซว ช่างกล้าเนาะ ช่างกล้าออกไปเนาะ แดดมันแห้งไหมจ๊ะ ช่างกล้าออกไปเนาะเฮ้ยนะ แดดมันหลายคักหลาย อากาศเล่นๆว่าอากาศมันร้อนไหมจ๊ะ อืม ก็หน่วยเนี่ย ถุงสุดท้าย เลยสิต้องดูดให้หมดจ้ะ ต้องเล่มให้หมด อืม ไม่ไหว เอาวางไว้นี่ก่อน อืม ทั้งขี้ก็ออกมาหมด หน่วยใหญ่ๆ หมกหอยบ้านเฮาเลยจ้ะ ไปงมมาเองเลย ญาติพี่น้องไปงมมาเองเลย มาจ้ะ มาจูบบักหอยนำกัน บักหอยบ้านเรา กำลังออก อืม ขี้ มีฮอดแบบที่แกะเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกะเหลือแต่หัว มะเขือ เหลือสองหน่วย ที่เป็นแบบไล่ๆจ้ะ อันนี้ซื้อมาใหม่ ผักบุ้งลวก ผักบุ้งหน้า ตามทุ่งนาสั้นสังอย่างอยู่นะจ๊ะ เพิ่นย่างผ่านหน้าห้อง ตรงลิฟต์เลยจ้ะห้องจูน <laughs> ผู้ใดย่างมาก็เห็น มาเด้อจ้ะจูนกินเพื่อเด้อนี่อืม ดำคือมือดีครับ มีเสียงในเอฟเฟกต์ด้วยอ่า พริกลูกโดด แซ่บ อืม ออกมาได้เปียงหนึ่งแล้ว ใส่หม้อ มีหอยบักหอยนี่ไหมจ้ะ เพิ่นเอามาหยังน้อว่ามันหอยกิบจี้ดอกอืมหอยกิบจี้ ที่เอามาจากเขื่อนไหมค่ะไปงมในเขื่อนน่ะ ที่เวลาเขาเฮ็ดข้าวต้มใส่ใบบักขามอ่อนไหมจ้ะ พี่สาวเยวีแล้วเอามา เพิ่นแกะเรียบร้อยเลยจ้ะจุนก็แช่แข็งไว้เดี๋ยวมื้อหน้าสิผัดกินอยู่ อยู่บ้านเฮาเพิ่นมักต้มเนาะค่ะเนาะต้มใส่ใบบักขามอ่อน หยอดน้ำมันพืชนิดหน่อย มือดำ กินใบนี่ เข้าไปในเล็บหมดเลย อยู่ผู้เดียวกินหลายคักจุน มันอยากกินหมดทุกอย่างไหมจ๊ะ <laughs> ผักบุ้งหน้าสิบบาทก็โอ้ยหลายคัก ข่าวเรื่องอากาศ ประเทศไทยร้อนหลาย ต่อไปนี้เนาะจ้ะเนาะ อากาศสิเป็นแบบนี้ล่ะบัดทีนี้ ยามร้อนก็สิร้อนโพดร้อนโพ ยามหนาวก็สิหนาวโพดเนาะ แบบนี้เนาะ <laughs> อุณหภูมิของโลกมันเปลี่ยนไป <laughs> ความร้อนก็เฮ็ดให้คนเปลี่ยนเดะจ้ะ เฮ็ดให้คนหงุดหงิด อารมณ์หงุดหงิด อืม กากมันจ้ะ กาก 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 ติดฟัน อืม ลองดูดนี่ใหม่ก่อน อืม ขึ้นมานิดนึงแล้ว บังคับจนได้ นี่เห็นบ่ ได้อีหลี มันน่าสิเกินความสามารถของคน ไก่ปีกไก่จุนซื้อมาสิบห้าปีก นี่จ้ะ จุนซื้อมาสิบห้าปีก แล้วจูนย่างแค่สิบปีก อ้อแปดซั่นจ้ะ จูนเอาลงในหม้อ อันนี้จูนจ้ะ จูนสิเฮ็ดอันพะโล้ พะโล้หมู พะโล้หมูใส่อันไข่ใส่ไก่ เอาน้ำซุปไปเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยว โลกเรานี่มันอยู่ยากจ้ะ ข่าว อยู่ศรีลังกา อยู่ฝรั่งเศส อ้าอยู่ยาก ไปอยู่บ้านเราดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ เก็บเงินเก็บคำเฒ่าแล้วก็ไปอยู่บ้านเรา มือจุดมัน นึ่งข้าวเหนียวสองกระป๋อง ได้กินสองมื้อแล้วจ้ะ พอก่อนค่ะ น้ำหมูแม่จุนซื้อมาจากคลองเตย ทนทานครับ เสียล่าเหรอจ้ะ <laughs> มื้อนี้กินซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้ากินเมนูแซ่บจ้ะ สิบแปด สิบแปดสิบเก้านาทีแล้วจ้ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ